แม่ท้อง ใกล้คลอด แล้วก็ หนุ่มน้อย วัย เอ่อ กำลังจะสองปี แล้วก็แม่ท้อง รอคลอด ครับ เดี๋ยวพาดูทีละตัว พาดูทีละตัว ที่นี่ วงเดือนฟาร์ม อยู่ที่ บ้านสะแบง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อันนี้เป็น แม่ประกายแก้ว สูงอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ สถานะตอนนี้ ท้องบ่าวหัวแก้วได้หลายเดือนแล้ว นะครับ นี่ เป็น ควายอุทัยนะครับ อุทัยร้อยนะครับ เป็นสายพันธุ์จากอุทัยร้อยนะครับ แม่ประกายแก้ว ได้ลูกมาแล้วทั้งหมด สามตัว ตัวหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับ อีกสองตัว ตัวแรกของแม่ประกายแก้วนี่เป็นลูกสาว ปล่อยไปแล้ว แล้วก็ตัวที่สอง เป็นตัวผู้ครับ นรสิงห์นู่น อยู่เดี๋ยวพาไปชมข้อสุดท้าย แล้วก็ ตัวที่สาม ตัวที่สามแบ่งไปแล้วนะครับ ตอนนั้นตัวนั้นเจ็ดเดือน สูงไปที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ตัวเมีย แบ่งไปแล้วครับ แบ่งไปทางอุบลนะครับ ตอนนั้นเจ็ดเดือนหนึ่งร้อยสามสิบตัวเมียนะครับ ลูกของเขา ตอนนี้สถานะท้องบ่าวหัวแก้วครับ ไม่ธรรมดาครับ แม่ประกายแก้วนี่ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ เดี๋ยวพาดู รายละเอียดของตัวเขา นี่ครับ ก็ไม่ได้เป็นควายอ่างใหญ่มาก แต่ให้ลูก ได้ทีเด็ด เดี๋ยว ไปดูลูกเขา นะครับ ไปดูลูกเขาลูกชายเขา ตัวที่พาอันนี้เมื่อกี้นี่เขาเปิดสวยๆเลย นี่ครับ อันนี้แม่ประกายแก้วเอาผ่านไป เดี๋ยวมาดูนี่ อันนี้แม่พันดาว เป็นอุทัยเหมือนกัน อุทัยร้อยเหมือนกัน สูงประมาณร้อยสามสิบกว่า เพราะว่าตอนนี้ท้องรู้สึกว่าจะหย่อนมากแล้ว ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วสี่ตัวเหมือนกัน ตัวแรกแบ่งไปแล้วเป็นตัวเมีย ตัวที่สอง ตัวที่สองก็ ตัวที่สองรู้สึกว่าจะเป็นตัว ตัวเมียเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิด ตัวที่สามเป็นตัวผู้ แบ่งไปแล้ว ตัวที่สี่อยู่ในท้อง ครับ <coughs> ตัวที่สี่อยู่ในท้องใกล้คลอดแล้ว อีกประมาณ สองเดือนคลอดครับ แต่ว่าอ่างใหญ่มากนี่ครับ ดูอ่าง ดูอ่างเขา อ่างใหญ่เลยครับ อ่างใหญ่เลย นี่ครับ <coughs> ดูอ่าง อ่างใหญ่พร้อมคลอดแล้ว ตัวนี้ให้ลูกเด็ดมากครับ ให้ลูกเด็ด ให้ลูกสวย ใหญ่ทุกตัว เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเดือนตุลาครับ เดือนตุลากำหนดคลอดครับ สำหรับแม่พันดาวนี่เป็นอุทัยร้อยนะครับนี่เป็นอุทัยร้อย เป็นควาย มีประวัติหมดแล้วครับ แต่ว่าเจ้าของไม่อยู่ <coughs> นี่ครับ แม่พันดาวไม่ธรรมดาครับ แม่นี้ในเรื่องของการให้ลูก นี่ เขา ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ แต่ลูกออกมาเด็ด นี่อ่างใหญ่ๆเลย สถานะตอนนี้ท้องเจ้าไดมอนด์อยู่ สำหรับแม่พันดาวนะครับท้องแม่ ท้องไดมอนด์นี่ พระเอกของคอกครับนรสิงห์ ลูกชายของเพชรแชมป์ กับแม่ประกายแก้วแม่แรกที่เรา ถ่ายให้ดูครับ เกิดจากการ ทับจริงนะครับนี่ นรสิงห์ตอนนี้สอง เอ้ยไม่ใช่สองกำลังจะเข้าสองยังไม่ถึงสอง ประมาณยี่สิบสองเดือนหรือไม่ก็ยี่สิบสามเดือนนี่แหละจำไม่ได้ ครับนี่ดู สูงประมาณร้อยห้าสิบบวกครับ ลำตัวยาวเลย มี รางวัลแล้วครับมีรางวัลแล้วรางวัลที่ ได้ก็คือเป็น รองแชมป์ครับรองแชมป์ ครับ ภายในจังหวัดอุดรธานีครับ <coughs> ตอนนั้นรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดเดือน นี่ครับ ลำตัวยึดลึก ลึก สวย smooth ครับ smooth นี่ลำตัว ผิวพรรณดีท้ายอะไรดีหมดครับครบ หน้าเขาเปิดเปิดนี่ครับหน้าเขาเปิดเปิดสำหรับ เจ้านรสิงห์ครับ ตัวนี้เจ้าของบอกว่าเปิดอยู่ ประมาณแสนต้นๆแต่ต่อรองได้ นี่อันนี้ท้ายไม่ใช่ท้ายเขาโด่งครับนี่พื้นมันไม่เสมอกัน พื้นไม่เสมอกันครับ นรสิงห์ ดูท้ายเป็น มะนาวตัดเลยเป็นลูกชายของเพชรแชมป์ครับเพชรแชมป์ก็ ลูกชายก้าวเจริญครับ นี่เป็นสายก้าวเจริญนะครับนี่ อ้าวอยู่ที่อุดรนะครับบ้านสะแบงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ ยังไง ในนี้เจ้าของบอกว่าเปิดทุกตัวแต่ไม่รู้เท่าไหร่ ค่อยสอบถามมาครับผม โอเคครับ ตัวนี้เปิด แน่ๆครับตัวนี้